ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มสนุก Channel มื้อนี้พาพี่น้องมาหมุนคอกเป็ดจ้า มื้อนี้เฮาจะมาเก็บไข่นะคะ ไข่เป็ดเก็บไปทำไข่เค็มนะ แล้วก็มีอันยามเฮากินบ่ทันจั่งซี้นะ ก็โพสต์ขายไปแม่นบ่อยู่เฟซบุ๊ก บัดทีนี้อันพวกเพื่อนๆนะคะ ก็บอกว่าเอามาให้แหน่จักแผง เอามาให้แหน่ 10 หน่วย 20 หน่วยจั่งซี้นะคะ ก็สิพามาเก็บนะคะ ก็คือเป็ดเฮาเนี่ยเห็นอยู่จั่งซี้นะคะ ถ้ามันไข่ซุโตมันก็สิได้อยู่มื้อละแผงกว่าอยู่จ้ะ แต่ว่ามันบ่แม่นโตเมียทั้งเบิดนะคะ มันก็มีโตเถิกโตแม่แม่นบ่ล่ะ มันก็เลยมีไข่ไม่เยอะนะคะ เก็บบางเทื่อมันก็
พี่ดิวซ่อน
ได้บ่พอแผงนะคะ บางเทื่อมันก็ได้ 20 หน่วย 15 หน่วยหยังซี้นะคะ แล้วแต่มื้อ บางมื้อก็ 24 หน่วยหลายสุดนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาเลยได้รวบรวมไว้แต่ละมื้อแต่ละมื้อนะคะ เก็บสองสามมื้อจั่งได้เอาไปให้คนที่สั่งซี้นะ นะคะ แล้วก็บางโตเฮาก็บ่ได้เก็บไข่ เฮาก็เอาไว้ถ้าเบาะนำนะคะ ไว้ถ้าเป็นลูกเป็ดพร้อม จั่งซี้นะคะ เนี่ยค่ะ <coughs> มาจ้าพี่เค้กไปเก็บไข่เร็ว พี่นะ เก็บเอา บางโตมันก็เฮ็ดฮังเอาเองจ้า บางโตก็ไปไข่อยู่ฮังที่เฮ็ดไว้ให้นะคะ ก็เป็นล้อรถยนต์ เป็นวง หรือเป็นโอ่งแตกจั่งซี้นะคะ แล้วก็บางโตมันก็เฮ็ดเอาเองนะคะ บางโตก็บ่ไข่ใส่ฮังนะคะ ไข่ทั่วทีปทั่วแดนนำพื้นไปเลย เนี่ยค่ะ ก็ถามว่าสกปรกบ่ มันก็คือเห็นล่ะจ้า เฮาก็ต้องเอาไปล้างก่อนอยู่แล้วนะคะ เนาะ เพราะเป็ดมันเป็นสัตว์ที่ว่ากินจื้นๆนะ เฮาบ่ได้เลี้ยงลักษณะเป็นฟาร์มแบบนั้นนะคะ เฮาเลี้ยงแค่อยู่อันหลังบ้านสวนจั่งซี้ซื่อๆนะคะ เนี่ยค่ะ นำกอไผ่กอหยังซี้ มันก็มาไข่ทั่วทีปเด้ แต่ว่ามันก็เฮ็ดฮังไว้อยู่จ้าเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ ไข่เป็ดอยู่กอกิมซุงนะคะ ฮังนี่ก็มีสี่ห้าหน่วยอยู่ ห้าฟองนะคะ ไก่กับพ่อไก่ <laughs> ไหนโชว์ดิ ยื่นตะกร้ามา เป็ดเฮาถือว่าเป็นเป็ดที่อารมณ์ดีนะคะ ถึงว่าเฮาเลี้ยงอยู่ในคอกแบบนี้ เวลานั้นเฮาก็ปล่อยมันลงท่งค่ะ ปล่อยลงไปกินผักบุ้งกินหอยในไฮ่นานะคะ มันก็เลยค่อนข้างจะไข่ทั่วทีปนะ ประมาณนี้จ้ะ อันนี้คือลูกเป็ดน้อยนะคะ ลูกเป็ดน้อยนี่กินหัวอาหารจ้ะ ขังไว้จั่งซี้เลย ว่างๆ นะคะ เฮาก็จะร้องเพลงให้เป็ดฟังค่ะ ร้องซุมื้อนะคะ เป็ดมันก็สิย้องเฮาว่าปัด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  <laughs> พุ้นล่ะจ้า ตัวน้อยๆ แล่นวื้นวันวื้นวัน อันนี้ประมาณอาทิตย์กว่าจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวมันก็ใหญ่นะคะ ตัวเถิกนี่ก็ลาบค่ะ ตัวแม่ก็เอาไว้แท้ไข่นะคะ จ่งตัวเถิกไว้หน่อยๆ นะคะ นะคะ เป็นบาร์บารี่นะคะ มีทั้งเทพทั้งแกบนะคะ มีซุอัน เลี้ยงสุมปูสุมปุยนะคะ พ่องไก่นะคะ ไข่อยู่ไหนนะ หาไข่ค่ะ พอแต่เว้าค่ะ หมู่โทรมาซื้อไข่นะคะ โทรมาสั่งไข่เป็ดอีกแล้ว เป็ดกับไข่นำบ่ทันค่ะ สมใจเพราะอยากไข่เองนะคะ <laughs> แต่ว่ารอบนี้นะคะ เฮาจะเฮ็ดไข่เค็มค่ะ เพราะว่าโพสต์ขายไข่เค็มไปมีคนสั่งนะคะ ก็จะเฮ็ดไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มก็เฮ็ดง่ายค่ะ มีหลากหลายสูตรนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเฮ็ดสูตรใดก็ไปท่าเบิ่งนะคะ นะคะ ไข่ก็บ่น้อยบ่ใหญ่ค่ะ สมมาพาควรนะคะ มีหางอันก็น้อย หางอันก็ใหญ่ รวมๆ กันไปนะคะ แต่ว่าอันน้อยจิ๋วนี่คือบ่ขายเด้อเนี่ย ในอันน้อยๆ จิ๋วอยู่อันนึงนะคะ ประมาณนี้จ้า ไปเบิ่งลูกเป็ดอีก ลูกเป็ดกำลังเป็นตาฮักค่ะ เออ น่ารัก น่ารัก เอาละค่ะ และนี่ก็คือไข่เป็ดที่เฮาเก็บมาแล้วนะคะ อันนี้บ่แม่นเก็บมื้อเดียวเด้อ อันนี้ก็เก็บไว้รวบรวมไว้ 2-3 มื้อนี่ล่ะจ้า มื้อละ 8 หน่วย 11 หน่วย อิหยังซี้นะคะ รวมๆ กันแล้วนะคะ ตอนนี้มีอยู่ 30 กว่าหน่วย เดี๋ยวเฮาจะเฮ็ดไข่เค็มค่ะ ในส่วนของมื้อนี้นะคะ เฮาก็จะมาสาธิตการเฮ็ดไข่เค็ม เชื่อว่าหลายๆ คนจะเฮ็ดเป็นนั่นแหละ ไข่เค็มนะคะ แต่ว่าสูตรของแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งมื้อนี้จะเฮ็ดไข่เค็มสูตรที่ว่าเป็นง่ายเป็นไวนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เฮาเก็บมาแล้วเฮาก็เอามาล้างทำความสะอาดค่ะ วิธีล้างไข่เป็ดนะคะ ก็ล้างแบบนี้เลยนะคะ จะใช้มือถูหรือใช้อะไรมาขูดๆ ออกก็ได้นะคะ เพราะว่ามันไข่กองอยู่กับดินเนาะ บางทีมันก็จะมีเศษดินจั่งซี้นะคะ เศษดินเศษอะไรที่เป็นแบบว่าขี้โคลนนะคะ เพราะว่ามันกินน้ำกินหยังมันก็เหยียบน้ำจื้นไปทั่วค่ะ เป็ดนี่นะ เฮาก็ต้องล้างทำความสะอาดออกประมาณนี้นะคะ เอาสกอตไบรท์มาถูก็ได้นะคะ ถูๆ ออกอย่างนี้เลยค่ะ ถูๆๆ ออกไปนะคะ เพื่อที่ว่าให้ไข่สะอาดนะคะ เฮาก็วางพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เมื่อเฮาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาจะเอามาพักไว้ให้แห้งจักหน่อย แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำส้มสายชูจ้ะ อันนี้เป็นการแช่น้ำส้มสายชูนะคะ เมื่อเฮาแช่ไว้ประมาณนาที 2 นาที สังเกตว่าเพื่อนๆจะเห็นฟองอยู่ข้างหน่วยไข่นะคะ เนี่ยค่ะ กรดจากน้ำส้มนะคะ มันจะเฮ็ดปฏิกิริยานะคะ กับเปลือกไข่ซึ่งเป็นแคลเซียมอ่อนๆเนี่ยค่ะ ซึ่งน้ำส้มก็เป็นกรดอ่อนๆคือกันนะคะ มันก็จะเฮ็ดปฏิกิริยาก็คือกัดเปลือกไข่ชั้นนอกนะคะ ให้หลุดร่อนออกมานะคะ ซึ่งเวลาเฮาแช่เนี่ย แช่ไป 5 นาที 6 นาที เฮาก็กลิ้งๆค่ะ พลิกทาง หรือผู้ใดมีน้ำส้มสายชูที่หมักเองแล้วมันหลายๆจั่งซี้นะคะ ก็แช่ลงไปเบิดหน่วยเทื่อละหลายๆได้เลยนะคะ อันนี้ของกามีหน่อยนะคะ มันเหลือจากอันที่แม่เฮ็ดราดหน้านะคะ ก็เทของแม่เบิดขวดเลย ก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เพราะนั้นก็แช่ไปเทื่อละห้าหน่วยหกหน่วยจั่งซี้ล่ะค่ะ แช่ได้ประมาณจัก 10 นาทีแล้วเนี่ยค่ะ สังเกตว่ามันจะเป็นฟดๆขึ้นมาจั่งซี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ลูบออกจั่งซี้เลยจ้ะ ลูบลูบลูบแบบนี้นะคะ ไอ้เซลล์ของเปลือกไข่ชั้นนอกนะคะ มันจะหลุดออกมา คือจั่งขี้ไคลล่ะพี่น้อง ถูๆออกจั่งซี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ มันจะเฮ็ดให้เปลือกไข่บางค่ะ เมื่อเปลือกไข่บาง น้ำเกลือที่เฮาต้มมาดองไข่เค็มเนี่ย มันก็จะซึมเข้าในเปลือกไข่ได้ไวขึ้น ไวขึ้นกว่าเก่าหลายนะคะ ปกติถ้าเราทำไข่เค็มแบบถ้าบ่ใส่สูตรนี้นี่ ก็จะประมาณ 10 ถึง 15 วัน มันจะเค็มๆมันๆพอดี แต่อันนี้ก็คือ 5 วัน 4-5 วันนี้ก็คือได้ที่เลยค่ะ ถ้าโดนไปก็นี่เค็มนะคะ เค็มมาก มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะเค็มแฮง แล้วก็สูตรของเฮานี่ เฮาจะเฮ็ดน้ำเกลือแบบเค็มๆ เค็มไตสะเทือนเลยค่ะ เพื่อที่ว่ามันจะได้เข้าไวๆนะคะ เนี่ยค่ะ เฮาฟ้าวนำการขายนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้มันเค็มเร็วนะ เนี่ยค่ะ บางสูตรเขาก็เอาใส่กับอันแกลบดำนะคะ เกลือผสมแกลบดำแล้วก็มาปั้นโอบใส่ไข่นะ บางสูตรนะก็เฮ็ดแบบว่าไข่แห้งนะคะ ไข่แห้งเอากลิ้งน้ำส้มแล้วก็ไปกลิ้งเกลือ จั่งซี้ก็มีค่ะ มันมีหลายสูตรเนาะ แล้วแต่บ้าน บางสูตรเนี่ย บางคนฮอดเอาไข่สุกนะคะ ต้มเสร็จแล้วเอาไปดองนะคะ อันนี้เฮาใส่ไข่สดเด้อ นะคะ เวลาเฮาลูบเปลือกไข่ออกแล้ว เฮาก็มาล้างนะคะ ล้างน้ำออกก็สิได้ไข่แบบนี้ค่ะ พักไว้ให้ไข่แห้งนะคะ ให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็เอาลงขวดโหลได้เลยนะคะ เป็นกระปุกแก้วหรือกระปุกพลาสติกได้เบิดค่ะ ใส่ในถุงยังได้เลยนะคะ ถุงพลาสติก ต้มน้ำเกลือที่เฮาต้มไว้เนี่ยค่ะ ต้องเป็นน้ำเกลือที่เย็นแล้วนะคะ ค่อยเอามาดองนะ เฮาเนี่ยต้มน้ำเกลือไว้แต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ต้มไว้แล้วนะคะ ต้มชนิดที่ว่าเค็มไตสะเทือน หมายความว่าใส่น้ำ 4 ถ้วยนะคะ ใส่เกลือ 2 ถ้วยนะคะ ถ้วยเท่าใดก็ได้นะคะ ซึ่งอัตราส่วนแล้วแต่ขนาดกระปุกกับปริมาณไข่เด้อ แต่ว่าเฮาเอา 2 ต่อ 1 นะคะ 2 ต่อ 1 ในที่นี้หมายถึงว่าปริมาณเกลือกับน้ำนะคะ ถ้าพี่น้องใส่น้ำสามสี่กะละมัง ก็ต้องใส่เกลือ 2 กะละมังจั่งซี้นะ คันน้ำสี่แก้วกับเกลือสองแก้ว แล้วแต่ปริมาณไข่นะคะ มื้อนี้ไข่ 33 หน่วยค่ะ ลงในกระปุกนี้พอดีพอดีนะคะ นี่ นี่เลย เค้กปื้มทักมาถามว่าวันนี้ไปข้างหนองตอนไหนว่าซั่น นี่ค่ะ ใส่ให้เต็มเลยนะครับ นี่ อันนี้คือน้ำเกลือที่เราต้มไว้แล้วนะคะ เย็นแล้วด้วยนะคะ เอาใส่เลยค่ะ ว่าทีนี้ ใส่ให้เต็มแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ พี่น้องถ้าเฮ็ดไว้จั่งซี้ก็เขียนวันที่ใส่กระดาษน้อยๆแปะไว้ หรือว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้จำได้เนาะ บางทีเราเฮ็ดหลายกระปุก กระปุกแล้วแต่ละมื้อบ่คือกันจั่งซี้นะ เราก็เขียนสัญลักษณ์หรือเขียนไว้ก็ได้เด้อ เพื่อที่ว่าจะบ่หลงนะคะ การันตีเลยค่ะว่า 5 มื้อนี่จะเค็มพอดี คือเค็มๆมันๆพอดีเลย ทั้งไข่ขาวและไข่แดงนะ แต่ไข่ขาวสิเค็มแฮงกว่าจักหน่อยหนึ่งนะคะ คันแช่น้ำส้มแบบนี้ค่ะ ควรกินหรือต้มนะคะ ให้ก่อน 10 มื้อนะคะ 5 ถึง 10 วันเนี่ย 5 ถึง 7 มื้อนี่ควรเอาไปกินค่ะ ถ้าเกิน 10 วันไปนี่สิเค็ม เค็มแฮง เค็มคักเค็มแน่ค่ะ วิธีถ้าเกิดว่ามันหลายแล้วกินนำบ่ทันเนี่ยพี่น้อง เวลามันเป็นแล้วจั่งซี้นะคะ มื้อที่ 5 ที่ 6 จั่งซี้ เราก็ต้มไว้เบิดเลยก็ได้ค่ะ เพื่อหยุดความเค็มของมันนะคะ ออกจากน้ำแล้วก็ต้มไว้เลย หรือถ้าบ่ต้มก็ออกจากน้ำแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้จั่งซี้นะคะ มันก็จะหยุดความเค็มไว้เท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่เค็มนะคะ มื้อนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าผู้ใดมีสูตรไข่เค็มบ้านใดที่มันเป็นไวหรือว่าเป็นช้า หรือมีสูตรเด็ดเคล็ดลับว่าเฮ็ดแล้วแซ่บนี่ก็มาแชร์กันได้ค่ะ พูดให้ฟังด้วยนะคะ บอกสูตรเคล็ดลับแบ่งปันกันเนาะ ก็ผู้ใดเข้ามาชมถึงตรงนี้แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อ บ่เคยคิดเลยในชีวิตนี้จะมาได้บอกคำนี้นะคะ ตั้งแต่โควิดมานี้เราหารายได้จากทุกทางแล้วทุกคน บ่ว่าจะเป็นจากการขายของเล็กๆ น้อยๆ รวมไปถึงการเฮ็ดยูทูบนะคะ แต่ก่อนเนี่ยเราเปิดช่องมากะว่าเฮ็ดช่องไว้เพื่อที่จะบันทึกเรื่องราวเอาไว้ถ้าเบิ่งซื่อๆ คือมันมักถ่ายคลิปนะ แล้วทีนี้มันเต็มเมมโมรีโทรศัพท์ ก็เลยหาหม่องที่ว่าเราสามารถอัปโหลดหรือฝากคลิปไว้ได้โดยที่บ่หนักเครื่องโทรศัพท์เราจั่งซี้นะคะ ตอนแรกก็เอาไว้ในคอมพิวเตอร์จั่งซี้นะ แล้วบัดนี้เราก็บ่สามารถยกคอมไปได้แม่นบ่ บางทีก็ในโน้ตบุ๊กหยังซี้นะ เก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์ มันก็เต็มค่ะ เพราะคลิปเราเยอะมาก ก็เลยเอามาไว้ในยูทูบนะคะ เอาไว้ไปเอาไว้มาตั้งแต่ปี 542 <laughs> ซึ่งเปิดสร้างรายได้บ่เป็น แล้วก็เคยเบิ่ง YouTube นะ เบิ่งอื่นๆ อันนั้นอันนี้ก็เบิ่งของคนอื่น แต่ไม่คิดว่าตัวเองจะมาทำช่องนะคะ เอาไปเอามา มาเฮ็ดค่ะทีนี้ ก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ถ่ายทอดลงไป แล้วก็มีคนมาเบิ่งนะคะ หรือต่อให้บ่มีคนมาเบิ่งก็มีความสุขที่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดมาเบิ่งนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณที่ถือว่าท่านนี่ได้มอบความสุขให้กับกา กับทีมงาน กับคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่ามันก็สร้างรายได้ให้พร้อมเนาะ โดยเฉพาะช่วงโควิดนะคะ เราก็ต้องหารายได้จากทุกทาง จากทาง YouTube นี่ก็ดีมากๆ ได้หลายเติบนะคะ ก็ขอขอบคุณเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เหรอ ไหนบอกพี่ดิวส้น เหรอ ไปตอนไหน พี่ดิวไปหาผักมาให้เป็ด เราสิมาฮับเค้กไปเรียนแล้วเหรอ นี่ก็ได้ เอาไปเอาหาไข่มาใส่ให้มันเต็มปุกนี่ก่อนเค้ก แล้วให้มันตกนะ มันเป็นหญ้าบ่ป่งควาย